สวัสดีครับ ผมจะพาท่านมารับประทานอาหารที่ร้านโพทะเลหลวงนะครับ ซึ่งอยู่ถนนอ่างศิลาที่จะไปบางแสนนะครับ นี่ครับดูวิวก่อนวิวสวยนะครับ มีบ่อน้ำมีต้นไม้ใบหญ้าและเห็นไหมครับ รถที่วิ่งอยู่ไกลๆนั่นก็เป็นถนน ห่างจากร้านอาหารนี้ห่างจากถนนก็ประมาณสัก 200-300 เมตร เข้ามาไม่ไกลนะครับ เป็นซอยร้านโพทะเลหลวงก็จะมีป้ายบอกชัดเจนนะฮะมีนกมาบินเป็นที่สุขนะครับ เป็นที่แบบว่ารื่นรมรื่นเริงดี ตรงนี้ก็จะมีเรือนะครับ ดูครับข้างในนี้วิว เดี๋ยวท่านจะเห็นนะครับ เป็นวิวทะเลป่าแสมสวยงามทีเดียว เรามารับประทานอาหาร เขาก็จะมีเรือให้เรานั่งนะครับเขาจะเสียตังค์หรือไม่เสียตังค์ผมก็จำไม่ได้นะครับว่าเขาเก็บเป็นชั่วโมงละ 300 หรือว่าฟรีก็ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะรับประทานอาหารแล้วฟรีก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ไอ้ขาวๆนี่ไม่ใช่จอหนังนะครับ เป็นผ้าคลุมโต๊ะ เห็นไหมท่านดูเรือสวยงามทีเดียว เรืออันนี้ก็พาคนเที่ยวกันนะครับ แล้วไกลๆนั่นจะเห็นเรือ แล้วก็จะมีคนมาพายคายักก็มีนะครับ นี่คือป่าแสมเห็นไหมครับ เห็นตึกไกลๆนี่เรือเยอะแยะเลยนะครับ ท่านมาแล้วเพลิดเพลินนะครับ อาหารเขาอร่อยมากแล้วก็สดๆ ท่านดูเสื้อชูชีพแล้วก่อน ท่านก็จะรู้ว่าแขกที่จะมานั้นคงจะเยอะทีเดียว เห็นไหมครับ แม่ค้าก็กำลังทำกาแฟสดอยู่นะครับ มีหลายอย่างเลย นี่ครับห้องครัวเขาสะอาดสะอ้านนะครับ สีขาวล้วนๆเลยครับ ก็บ่งบอกถึงความสะอาดสะอ้าน น้ำปลาดีราคา 60 บาท ดอเด็กนะครับ อย่าดูเป็นตัวอื่น อันนี้คือบ่อที่เขาเลี้ยงปลาเอาไว้สำหรับให้ลูกค้าเลือกเอาเลยนะครับ เห็นไหมครับ สดๆเลยครับชลบุรีนี่มีแต่อาหารสดๆทั้งนั้น รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ท่านดูครับซุ้มต่างๆศาลาต่างๆก็ไกล และนี่ก็คือ ป่าแสมนะครับ ที่นี่มีป่าแสมเยอะนะครับ เห็นไหมแขกมานั่งกินกันเพลิดเพลินมีเรือพายทำให้เรา ดีนะครับสนุกสนานกับชีวิต และดูกลุ่มนี้นะครับโอ้เป็นไงครับ ผมขอทานด้วยคนได้ไหมครับ
ไม่ได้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  โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหใจดำจังเลย <laughs> มันไม่ให้กูจะทำไง
ไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่พอทานไม่พอทาน โอ้ยจะมาทานได้ยังไง
โอ้นี่ใจดำ <laughs> แม่ไอเฮียคนนี้ก็หัวเราะอยู่ได้ ผมอดทานเลยไม่เป็นไรเรามาดูเรือดีกว่านะครับเรือเห็นไหมครับ เรือเยอะเลยวันไหนเราก็ มาพายเรือถ้าเรากินอิ่มแล้วเราก็ ไปกันนะครับ ดูสิครับท่านดูเรือลำนี้ทำไมมันแขวนขึ้นไปอย่างนี้ อ๋อ มันคงจะ ไม่ได้ใช้งานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดูครับโอ้ยคนก็ มาเที่ยวมาพายเรือ อันนี้คือป่าแสมนะครับเราพายไปแล้วก็มี ความสงบร่มเย็นเห็นไหมครับโอ้เรือลำนั้นอยู่ไกลๆเลย มันร้องเพลง ไปทะเลกันดีกว่าอะไรต่างๆนะครับดูครับเราก็พายไปไกลๆเลยนะครับ ดีครับดีครับผมมาดูวิวแล้วรู้สึกว่า เพลิดเพลินกับธรรมชาติ ธรรมชาติให้อะไรเราเยอะเลยทีเดียว นี่เห็นไหมครับคนมานั่งและดูสิครับ ต้นแสม ก็เห็นไหม มันจะเป็นราก แทงขึ้นมาแล้วก็ยึดกันแน่นหนา เรียกว่า พายุพัดมา ก็ไม่เป็นอะไรนะครับเห็นไหมแขกมากันเยอะ ดูเห็นไหมครับดู วิวสวยนะครับที่นี่มากันเลยนะครับ โอเคนะครับถ้ามีโอกาสมาโพทะเลหลวงนะครับอยู่ที่อ่างศิลา ที่จะไป แหลมแท่นนะครับ วิวสวยๆอย่างนี้ก็อย่าลืมมารับประทานอาหารรับรองอร่อย ผมขอจบทริปนี้เพียงเท่านี้นะครับ เห็นไหมครับต้นไม้สวยๆผมก็เก็บให้ท่านชม โอเคเลยมีโอกาสมานะครับชลบุรีมีร้านอาหารอร่อยๆเยอะทีเดียว ก็หวังว่าทุกท่านมาแล้วคงจะเพลิดเพลินกัน ไม่ มากก็น้อยนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับชีวิตที่มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ